คือผมคิดว่าเรื่องกระแสนิยมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า สังคมไทยจะมองกรณีคุณทักษิณอย่างไร แต่สำหรับผมเนี่ย ผมถูกสอนมา จากมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนนะครับจากสถาบันการศึกษาต่างๆที่ผมเรียนว่าการโกหกเป็นเรื่องที่ ไม่สมควรทำเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถ้าพูดในทางพุทธ ก็ต้องบอกว่ามันผิดศีลนะครับและผมก็เชื่อว่าทุกๆศาสนาก็คงจะกำหนดในลักษณะเดียวกัน ผมไม่แน่ใจว่าสังคมไทยจะยอมรับ ได้แค่ไหนนะครับเมื่อเห็นคุณทักษิณ บางวันก็มีปลอกคอ บางวันก็ไม่มีปลอกคอ แล้วก็มีภาพที่ไปไม่รู้อยู่ในร้านอาหารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถอดปลอกคอกำลังส่งปลอกคอกันเลย แล้วหลังจากนั้นวันต่อมาก็เลิกใส่ปลอกคอเพราะอาจจะปลอกคอเพราะอาจจะเขิน ผมคิดว่า ผมไม่สามารถเข้าใจได้ว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยป่วยร้ายแรงป่วยมากกว่าอากงนะครับ ป่วยมากกว่าหลายๆคนนะครับที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองหรือไม่นะครับเราไม่ได้เห็นเอกสารหลักฐานทางการแพทย์แต่เรามีความสงสัย แล้วเราก็พบว่าการชี้แจงของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้สังคมสิ้นสงสัยได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยมีการป่วยจริง เราไปดูโฆษกคนไหนแล้วผมจำไม่ได้นะครับบอกว่าคุณทักษิณมีอะไรเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยอะไรสักอย่างนะครับบางคนก็บอกว่าคุณทักษิณเข้าใจว่าเป็นอดีตรัฐมนตรียุติธรรมนะฮะ ก็บอกว่าคุณทักษิณอาจจะต้องพักรักษาตัวอีกเป็นเวลานาน สุดท้าย ก็ดูแข็งแรงดีนะฮะก็เดินได้อย่างรวดเร็วสามารถนั่งยองทักทายกับคุณป้าท่านหนึ่งได้ ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออาการของคนที่เป็น เขาเรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยต้องถามเราต้องถามตัวเองคือไม่ใช่แค่ถามคุณทักษิณวันนี้ถามรัฐบาลถามหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้คำตอบ แต่จะต้องถามตัวเราว่าเราจะยอมรับแค่ไหนที่จะเห็นนักการเมือง พูดมุสา พูดความไม่จริง นะครับหรือเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเป็นความจริงก็ช่วยชี้แจงให้มันสิ้นสงสัยหน่อยเอาเอกสารทางการแพทย์มาเปิดเลยครับคุณทักษิณวันนี้ไม่ต้องไปอ้างแล้วว่าคุณมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณทักษิณนะครับวันนี้คุณทักษิณพูดด้วยตัวเองเลย เอาเอกสารหลักฐานทางการแพทย์มาดูได้เลย แล้วต้องยอมรับว่าจะบอกว่าคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วโอ้เป็นไปได้ยังไงฮะ คึกคักยิ่งกว่านายกลงพื้นที่ นะครับมีคนนั้นคนนี้มาต้อนรับขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องยอมรับว่าคุณทักษิณ มีความไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องช่วยกันตอบคำถามตัวเองนะว่าตกลงเราจะยอมรับได้แค่ไหนกับเรื่องโกหกในสังคมไทยนะฮะ